สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พา นะครอบครัวนะครับมาทานหมูกระทะที่ดอยช้างนะครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว
กับบรรยากาศวิวสวยๆเลยครับทุกคน นะฮะ วันนี้มีหมูสามชั้นนะโอ้โห น่าทานมากเลยอ่ะ อืม นี่นะทุกคน แล้วก็มีหมูหมักนะครับ
เอออย่ามาเยอะ
แล้วก็เซตผักโอ้โห
พอแล้วเดี๋ยวมันเป็นน้ำมันนะ
น้องสแตม วิวดีไหมคะน่ากินไหมคะ อืม นะให้ตอนนี้ภรรยากำลังปิ้งนะฮะ เนี่ยโอ้วิวบรรยากาศสวยๆที่ดอยช้างครับทุกคนครับ เนี่ย
ใส่มาคะใส่
วิวสวยมาก
เอาใส่
ใครมาดอยช้างก็ต้องมากินหมูกระทะเนี่ยหมูกระทะดอยช้างครับ ที่ มอเมลเทนนะครับ ผักก็มีครบเลย อยู่เลยฮะช็อตโอ้
ขอหน่อยขอให้
นี่ โอ้ครบเครื่องเลยฮะทุกคน เป็นเซตหมูกระทะ
ใช่ไหม
น่าทานมากครับ
แม่ แม่
ใส่อีกใส่อีก
ฮะ
กับวิวสวยๆครับทุกคน
ไหน
เซตครอบครัวครับผมว่าเนี่ยบรรยากาศดีนะ ดีกว่าเราไป ทานในเมืองเนี่ยเราเอาบรรยากาศตรงนี้นะสวย ก็ ไปกินแบบ โรแมนติกอ่ะทุกคน ก็วิวสวยๆตรงนี้นะครับดอยช้าง คุณภรรยายิ้มหน่อยค่ะ <laughs> เออ นี่
ปรุงเองด้วยนะ
อะไรนะคะโอ้ปรุงเอง โอ้น่าทานจังเลยนะคะน่าทานไหมคะ อื้อหือ ชุดเหมือนแม่เลย นี่ครับผมสดทั้งนั้นเลยนะคน มีครบเลยนะฮะ มีโอกาสมาเที่ยวดอยช้างมา พักที่นี่ฮะ ตอนนี้คนแฟนก็ถ่ายรูปครับเก็บไว้ก่อนครับ นี่โอ้โห ชิลมากเลยนะเธอนี่ <laughs> นี่ฮะ มาได้นะครับทุกคนครับมาชมวิวดอยช้างกินหมูกระทะกันครับ นี่ฮะชมวิวดอยช้างตรงนี้ด้วย นะฮะ เซตตรงนี้ วิวสวยๆครับ ถ่ายได้ หรือมาถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยได้นะครับรูปปั้นนะครับ บรรยากาศดีเดี๋ยวให้ดูข้างนอก นิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เขามีบรรยากาศที่ดีๆ นะตรงนี้นะฮะทุกคน แต่ที่ต่างชาติก็มาเที่ยวกันครับ